ครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับ การกินนะครับ กินหมูกระทะนะครับ ร้านคุณบอมใช่ไหมครับ เสี่ยบอมนะครับ เปิดร้านหมูกระทะนะครับ ที่บ้านนาโดนะครับ เริ่มต้นนะครับ150 บาทเขาขายยังไงครับนี่
99
99เริ่มต้นที่99นะครับ แต่ว่า99ไม่อิ่มต้องเอาประมาณ200นะครับถึงจะอิ่มนะครับ อิ่มหรือยังคุณเปิ้ม คุณเปิ้มอิ่มหรือยัง ยังไม่อิ่ม
เอาเส้นเห็นไหม
มีน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มรสเด็ด มีส้มตำด้วยนะครับส้มตำ
มาม่าอยู่ไหน มันเปื่อยเลย
ฮะเป็นมาม่า
นี่เอาลูกเอาฉันด้วย
มีทั้งเส้นมาม่ามีทั้งผักนะครับมีทั้ง30ผ้าขี้ริ้วนะครับผ้าขี้ริ้ว เล็บมือนางตีนไก่นะครับ รวมมิตรมีทั้งอาหารทะเลปลาหมึก
ปลาหมึก
ยกเว้นกุ้งนะครับไม่กินช่วงนี้นะครับไม่กินทำไมไม่กินกุ้งคุณบอมเป็นไรครับทำไมถึงไม่กินกุ้งครับกลัวอะไรกลัวอะไรครับกลัวอะไรครับกลัวอะไรครับตอบดังๆให้10 บาทตอบถูกให้10 บาทกลัวอะไรครับกลัวอะไรคุณเปิ้มยุคนี้เป็นอะไรอะไรกำลังแพร่ระบาดครับ
โควิด
โรคอะไรครับโรคโควิดนะครับคุณเปิ้มบอกว่า
โคโรนา
โคโรนา
โควิด
โควิดโคโรนานะครับโควิด -19 นะครับไม่กินกุ้งงดนะครับงดกินกุ้ง
ผมกินกุ้งแล้วนะ
ดูครับสีสันนะครับสีสันนะครับหมูกระทะนะครับ
ป่าลูก
บ้านนาโดนะครับจัดเองนะครับขายเองนะครับบ้านนาโดนะครับไม่ต้องเข้าในเมืองนะครับยุคนี้นะครับ กินอยู่ที่บ้านนาโดนะครับ เปิดร้านนะครับ ที่บ้านนาโดนะครับ หมูกระทะ แต่ซื้อมากินที่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปนั่งกินที่ร้านนะครับ เขาห้ามนั่งกินที่ร้าน กินที่บ้านใครบ้านเรานะครับ ดูนะครับ สีสัน สีสันนะครับ น่ากินน่าทานมากนะครับ
นี่ไง
เป่าก่อนนะ
นี่ไง
เป่าก่อนนะปื้
อ้ำครับ อ้ำ อ้ำเลย คุณปื้ม อ้ำเลย กินครับ กิน
ไปก่อนนะ
ร้อน โอ้โห ร้อน ร้อนมาก
ร้อนจะตก
โอ้โห
อร่อย
อร่อยมากเลย อร่อยตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย ดูสีสัน
คำสุดท้ายแตก บอลลูน บอลลูน
เต็มจานแล้วครับ เนี่ยครับ
A B C
กินไม่ได้แล้ว
D B
หาที่
A
ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วนะครับ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วก็มีนะครับ
G U V W X Y and Z.
เมนูนะครับ มีแกงอะไรครับนี่ แกงฟักทอง
แกงอ่อมฟักทอง
แกงอ่อมฟักทองนะครับ เมนูนะครับ หลากหลายส้มตำ รสเด็ด สุดยอดนะครับ สุดยอดที่นี่นะครับ บ้านนาโดนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้เมนูเด็ดนะครับ
บอม โอ้ย เฮ็ดหยังเนี่ย บอม